พอได้อยู่ อ่า ไป ไปกัน ดูซิว่า จะไปทันประชุมไหม ครั้งที่แล้ว ไปไม่ทัน อ่ะ โอเค น้ำมัน พร้อม ทุกอย่างพร้อม ไป ยังไม่ค่อยชินกับมันเท่าไหร่นะ เจ้า Fat Boy นี่มันจะ ดื้อๆโค้งหน่อย ไม่เหมือน Sportster ของกระจังนะ มันจะ พอจะแปลงโค้งมันจะตรงอย่างเดียวเลย ต้อง ต้องทำความเข้าใจมันมากกว่านี้หน่อยแล้วก็ต้อง ต้องขับระวังหน่อย สวัสดีครับ อืม โอเค หวังว่าเสียงจะชัดนะ ไม่รู้ยังไง ลองพูดไปก่อน ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไป โรงงานนะครับ อยู่ที่อำเภอแม่ริม นะ เฮ้ย เชี่ย ลืมโทรศัพท์ อืม เอาไงล่ะ อืม ต้องกลับไปเอาสิ เออสำคัญโทรศัพท์สำคัญ เป็นไร เสียเวลานิดหน่อย ไปมอเตอร์ไซค์น่าจะทันน่ะ ยังมีเวลาเหลือ เนี่ย แก่แล้วครับ <laughs> ขี้หลงขี้ลืม เออเดี๋ยวจะได้ไปเช็คกล้องด้วยว่า ไมโครโฟนกับกล้องมัน sync กันหรือยัง ถ้าไม่ sync ก็จะได้ จัดการ ให้เรียบร้อย นะครับ แม่ ลืมของสำคัญซะได้ โทรศัพท์นี่ไม่ได้เลยครับทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์ รวมถึง หัวข้อที่จะประชุมด้วย <laughs> เลขาทำมาส่งมาที่อีเมล ซึ่งอีเมลก็อยู่ในโทรศัพท์ ต้องกลับไปเอาครับ เสียเวลานิดหน่อยช่างมัน ไม่เป็นไร อืม ขี่สนุกดีมาก ปกติเวลาโทรศัพท์นะจะต้องมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วผมก็จะดูเวลาดูแผนที่อะไร จาก โทรศัพท์เนี่ยครับเพราะว่า รถ <laughs> รถไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> มีแค่ เข็มบอกไมล์เอ่อบอกความเร็ว ที่เหลือ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับรถราคาล้านกว่าบาท นี่ครับคือ Harley-Davidson ก่อนจะซื้อมันคุณต้องเอาเหตุผล เก็บไว้ที่บ้านก่อน <laughs> อารมณ์ล้วนๆครับ อ่า กลับไป เสียเวลาเลย สวัสดีครับ อืม เดี๋ยวผมจะได้ไปทดสอบด้วยว่าเสียงไมค์มัน ได้ยินชัดไหม ตอนนี้ผมใช้ไมค์บลูทูธนะครับ เอ่อ ดี เจ ไอ mini ครับ เชื่อม เชื่อมไปที่ เอ่อ ดี เจ ไอ สามหกศูนย์ นะครับ ที่อยู่หน้ารถ ก็ห่างกันประมาณสัก ครึ่งเมตรครับ ไม่ถึงด้วย ฟุตครึ่งอะ ประมาณนั้นนะ ก็ไม่รู้ว่า เสียงจะที่ได้ยินจะชัด มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ลองเทสด้วย อืม อ่ะ ลืม โทรศัพท์ก็ต้องกลับมาเอา อ่ะ ไม่ออก ไม่ออก ลืมโทรศัพท์ <laughs> นี่ โอเค ฝนดูหมาอย่าให้ออกไปนะ ของสำคัญครับ ลืมไม่ได้ รถกระจัง โอ้ นะ รถมันคันใหญ่ครับ ต้อง เที่ยงครึ่ง น่าจะทันนะครึ่งชั่วโมง เป็นประชุมบ่ายโมงครับทุกวันจันทร์ผมก็ต้อง ถ้ารถยนต์ออกก็ต้องออกตั้งแต่เที่ยง นี่เอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ ออกเลทหน่อยได้ เมื่อกี้ก็ถ้าไม่ลืมนี่ป่านนี้ถึงแม่ริมแล้ว ถ้าไม่ลืมโทรศัพท์ โอ้ฮาเล่มาจากเชียงรายนะครับ เก้าเก้าเก้า เสียงลั่นเลย เออติดอะไรเนี่ย เมื่อกี้มายังไม่ติดเลย ผมก็นะ ไม่ ผมเอ่อไม่ได้เอาท่อไปทำนะครับ เสียงก็จะไม่ลั่นเหมือนเหมือนคันเมื่อสักครู่นี้ นะครับเพราะว่า ไม่ใช่ไม่ชอบนะครับ <laughs> ฮาร์เลย์มันต้องเสียงแบบเมื่อกี้นี่แหละแต่ว่า เอ่อ อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย เกรงใจเพื่อนบ้าน บางทีเรากลับค่ำๆมืดๆเนาะ เสียงดังเดี๋ยว เขาตกใจกัน นะ ก็เลย ไม่ได้ทำอะไรเลยครับรถก็ขี่มันเดิมๆเนี่ยแหละ <laughs> มีอนุญาตให้ขี่ก็บุญแล้ว <laughs> แต่เดี๋ยวก็ต้องนะ อาจจะ หาเรื่องไปทำ <laughs> มันมี เหมือนมันจะมีท่อที่ สามารถเปลี่ยนเสียงได้อะนะ ยี่ห้ออะไรผมไม่แน่ใจเป็น ต้องอาจจะต้องต้องแต่เมืองไทยไม่มีขายครับต้องสั่งจากต่างประเทศ ว่า ถ้าขี่แบบโล่งๆเราก็ ลั่นๆหน่อยจะได้เป็น ได้อารมณ์ฮาร์เลย์ดิบๆเนี่ย พอเข้าหมู่บ้านเราก็เปลี่ยนเสียงให้มันเงียบหน่อย เจอตำรวจก็เปลี่ยนเสียงหน่อย <laughs> ครับ ไปโรงงานนะครับเดี๋ยวมีประชุมบ่ายโมงทุก ทุกวันจันทร์นะครับผมจะมีประชุมที่โรงงานบ่ายโมงนะครับโรงงานอยู่ที่แม่ริมนะครับห่างจากบ้านผมนี่ถ้าไปรถยนต์ก็ประมาณสี่สิบห้านาที แต่ถ้าเอามอเตอร์ไซค์ไปนี่ น่าจะสักครึ่งชั่วโมงไม่แน่ใจ เนี่ยเดี๋ยวลองต้องลองดูนะครับ มันจะไปติดตรง ตรงแม่ริมครับ มันไม่มีทางเลี่ยงเมือง ต้องขับฝ่าเมืองเข้าไปต้องจะไปติดช่วงนั้นครับ แต่ก่อนหน้านั้นกับหลังจากนั้นเนี่ยโอ้ยสบายครับเนี่ยทางก็โล่งๆอย่างเงี้ยครับ จะติดจริงๆก็คือช่วงเลิกงาน เลิกเรียนเลิกงาน ครับ นี่ไอ้ Fat Boy นี่ ผมต้อง เข้าโค้งผมเสียวๆหน่อยผม ไม่ค่อยชินกับรถเท่าไหร่เดี๋ยวต้อง ต้องหาโอกาสมาขี่บ่อยๆจะได้ชิน คือ Fat Boy เนี่ยมันจะเป็นรถที่ ค่อนข้างดื้อโค้งนิดๆนะโดยเฉพาะโค้งขวาเนี่ยผมจะรู้สึกว่า มันจะตรงอย่างเดียวเลยครับ บางทีทั้ง เคาน์เตอร์แล้ว นะครับ โหนกันแล้วบางทีมันก็ไม่ไปถ้าโค้ง ถ้าโค้งหนักๆนะต้อง ต้องระมัดระวังเลยครับบางทีต้อง เข้าโค้งด้วยความระมัดระวัง ยังไม่ค่อยชินกับรถนะครับ อาจจะต้องไปเรียนเพิ่มสักหน่อยว่า มันควบคุมยังไง แต่สนุกครับ ถือว่าขี่สำหรับผมนะ ขี่ของลูกชายเนี่ย Sportster S ใช่ไหมครับมันก็สนุกนะมันปราดเปรียวนะคันเล็ก นะครับน้ำหนักเบา แล้วก็ รถสปอร์ตอะนะ แต่ ต้องแลกมาด้วยความกระด้างนะครับ แล้วก็ท่าขี่ที่มัน ค่อนข้างเมื่อยหน่อย เพราะผมต้องก้มนิดๆนะ ขี่ Sportster S เนี่ยต้องก้มนิดๆแล้วมันก็จะปวดหลัง แก่แล้วครับ <laughs> แต่พอมา Fat Boy นี่ท่าขี่มันก็ดีขึ้นนะมันก็เหมือนนั่งหลังตรงหน่อยๆก็ไม่ตรงขนาดนั้นนะแต่ก็ก็ตรงกว่า Sportster S นะแล้วก็ช่วงล่างนี่ก็จะนุ่มนวลกว่า ครับไม่ค่อยแข็งกระด้างก็เหมาะสำหรับคนที่ มีอายุอย่างผมนะ ผมอายุห้าสิบหกแล้วนะครับ จริงๆอ่ะอยากจะซื้อมาตั้งนานแล้ว มอเตอร์ไซค์นะ ชอบฮาร์เลย์มาตั้งนานละ แต่ ที่ผ่านมานี่คือคุณภรรยา ไม่อนุญาต ลูกยังเล็ก <laughs> ธุรกิจก็ยังไม่ firm สำคัญก็ก็เลยต้อง ดูแลตัวเองนะครับ แต่พอมาวันนี้เดี๋ยวลูกโตละนะครับ ธุรกิจก็ firm ระดับหนึ่งละนะครับ ความกังวลความเป็นห่วงข้างหลังก็น้อยลงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ประมาทนะครับเราก็ขับด้วยความไม่ประมาทผมไม่ได้คนขับรถเร็วครับผมก็เนี่ยครับ คันนี้ออกมามีหกเกียร์เนี่ยผมยังไม่เคยใส่เกียร์หกเลย <laughs> ใช้เยอะสุดก็เกียร์สี่ตอนนี้รู้สึกมันจะเกียร์ห้า เกียร์หกนี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยครับเพราะว่าผมขับมาไม่เกินไม่เกินร้อยครับ ขับเร็วมันก็หวาดเสียวเนาะ แล้วผมก็ไม่ใช่ไม่ชอบขับรถเร็วด้วย ขับ แปดสิบร้อยอยู่เงี้ยครับ ได้อารมณ์ฮาร์เลย์นะ ฮาร์เลย์มันไม่ใช่รถ ที่ ต้องขี่เร็ว มันขี่เท่ครับ <laughs> ฮาร์เลย์มันเป็นรถขี่เท่ ขี่ช้าๆเท่ๆ จุยๆเนี่ยท่านั่งก็จะคล้ายๆจิโก้อเมริกันหน่อยๆนะครับท่านั่งเขาก็จะ ขาเหยียดไปข้างหน้านะเขา